กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิไลลักษณ์ อรินทมะพงศ์สมาชิกวุฒิสภา ดิฉันจะขออภิปรายการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมือง ขอภาพฉายด้วยค่ะ ท่านประธานคงจะได้เห็นจากภาพฉายนี้แล้วว่า เดิมทีแผนปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนั้น มีการกำหนดประเด็นการปฏิรูปไว้ 5 ประเด็นคือ 1. ด้านเสริมสร้างวัฒนธรรมและการมีส่วนร่วมของประชาชน 2. ด้านการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของสังคมไทย 3. ด้านการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น 4. ด้านการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรม และ 5. ด้านการสร้างหลักธรรมาธิปไตย แต่ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงให้เหลือเพียง 4 ประเด็นข้างต้นดังที่เห็นในภาพ ผลจากการปรับปรุงได้ทำให้ประเด็นการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นไม่อยู่ในแผนปฏิรูปด้านการเมืองต่อไป ท่านประธานคะ ในแผนเดิมนั้นเป็นที่น่าเสียดายที่ประเด็นการปฏิรูปทั้ง 5 ประเด็นดังกล่าว ยังไม่มีประเด็นไหนบรรลุตามเป้าหมายเลยค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ท่าน ในฐานะสมาชิกกรรมาธิการปกครองท้องถิ่น ดิฉันจะขออนุญาตพูดย้อนไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการปกครองท้องถิ่น 2 ประเด็นคือ ประเด็นที่ 101 การมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และประเด็นที่ 103 การกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการจัดสรรทรัพยากรที่เป็นธรรม ในประเด็นการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้น ในหน้า 59 ของรายงานฉบับปี 2563 ได้ยกเอาจำนวนการโพสต์ของประชาชนผ่าน Facebook และ Twitter มาเป็นเครื่องแสดงถึงความตื่นตัวทางการเมือง โดยใช้กรณีการเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ให้เป็นตัวอย่างของการแสดงออกและการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้วยสมมติฐานเช่นนี้เองค่ะ ที่ทำให้ได้มีแผนการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปประเทศ หรือที่เรียกว่า Big Rock ทางด้านการเมือง ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ปรากฏว่า Big Rock นี้เป็นกิจกรรมที่เน้นการฝึกอบรม รวมไปถึงการจัดทำหลักสูตร e-learning การจัดชุดเครื่องมือสื่อสาร การทำคลิปวิดีโอ การเผยแพร่ความรู้ทาง Facebook YouTube Twitter เป็นส่วนใหญ่ สไลด์อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะคะท่านประธาน แต่มีรายละเอียดอยู่ในเอกสารจำนวน 25 หน้าฉบับนี้แล้ว ดิฉันเพียงยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ว่าการทำ Big Rock ในลักษณะนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด และมีผลต่อการปฏิรูปหรือไม่อย่างไร คราวนี้ลองมาดูประเด็นปฏิรูปที่ 3 ขอสไลด์ถัดไปค่ะ แต่เดิมได้กำหนดค่าเป้าหมายของประเด็นนี้คือ ความสำเร็จในการกระจายอำนาจและการพัฒนานักการเมืองท้องถิ่นให้มีคุณธรรม จริยธรรม ธรรมาภิบาล ให้ประชาชนมีส่วนร่วมและมีการจัดสรรทรัพยากรในท้องถิ่นที่เป็นธรรม ท่านประธานคะ ในประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ ดิฉันเห็นว่าข้อความในหมวด 14 ของรัฐธรรมนูญ ได้กำหนดไว้ชัดเจนและเป็นไปอย่างรอบด้านแล้ว เป็นไปตามหลักการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชน ดังเช่นในมาตรา 249 และมาตรา 250 กับรวมทั้งได้ให้อำนาจประชาชนไว้ในมาตรา 254 ว่า ประชาชนมีสิทธิ์เข้าชื่อกันเพื่อเสนอญัตติ หรือเพื่อถอดถอนสมาชิกสภา หรือผู้บริหารท้องถิ่นได้ อย่างไรก็ตามท่านประธานคะ เป็นที่น่ายินดีที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยและคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้เตรียมการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นในปลายปีนี้ไว้แล้ว ซึ่งดิฉันเห็นว่าการเมืองภาคปฏิบัติที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการเมือง ในประเด็นการกระจายอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชนได้อย่างดีที่สุดค่ะ ขอภาพสไลด์ต่อไปค่ะ ท่านประธานคะ ในเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงโปรดเกล้าให้ตราพระราชกำหนดสุขาภิบาล รศ. 116 เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2440 ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2448 วันที่ 18 มีนาคม ได้ทรงมีพระบรมราชโองการยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมเป็นแห่งแรก ถึงวันนี้ 116 ปีแล้วค่ะ จนคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อปี 2553 ได้กำหนดให้เป็นวันท้องถิ่นไทย ซึ่งนับได้ว่ามีความก้าวหน้าและเก่าแก่กว่าอีกหลาย ๆ ประเทศ ท่านประธานคะ การปกครองท้องถิ่นของเราล้มลุกคลุกคลานมาเป็นร้อยปีแล้ว เวลานี้ประชาชนกำลังรู้จักและเข้าใจการมีส่วนร่วมในการเมืองรูปแบบนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการสนองต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ก็คงจะเป็นการดีหากจะสืบสานส่งเสริมการเมืองการปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เป็นรากฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยต่อไป ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน